สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางตะวันตกนะครับไม่ได้มีเฉพาะทางด้านนะศึกสงครามนะครับทางเศรษฐกิจก็มีด้วยนะแต่ผลเนี่ยทำให้รัสเซียนะครับยิ่งโตขึ้นหรือไม่อย่างไรไปดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ความสำเร็จใหม่ปูตินโชว์ความสูญเสียตะวันตกต่อการรบทางเศรษฐกิจเหนือยูเครนนะครับรัสเซียใหญ่เป็นอันดับ4นะครับในจุด ผลสำเร็จใหม่ของปูตินเศรษฐกิจของรัสเซียนะครับใหญ่สุดเป็นอันดับที่4ในโลก เศรษฐกิจของรัสเซียนะครับแซงหน้าเหนือญี่ปุ่นปล่อยทิ้งเยอรมันนะครับอยู่ตามหลังในรายชื่อนะ PPP ของธนาคารโลก แม้ว่าบรรดาการคว่ำบาตรต่างๆของตะวันตกนะครับเหนือสงคราม เศรษฐกิจของรัสเซียนะครับต่อเนื่องที่จะพุ่งขึ้นต่อไป ยูเครนนะครับอยู่บนความเสียเปรียบแต่ตะวันตกนะครับได้สูญเสียสงครามเศรษฐกิจนะครับกับปูตินไปแล้วหรือไม่ รัสเซียนะครับคือเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่4ของโลกในพจน์ต่างๆของการจับคู่นะครับ ของกำลังการจัดซื้อ รัสเซียนะครับได้แซงหน้าญี่ปุ่นตามข้อมูลที่ได้รับการแก้ไขของธนาคารโลกนะที่ถูกปล่อยออกมาในเดือนมิถุนายนนะครับปี 2024 ในปี 2021 นะครับรัสเซียได้เหนือกว่าเยอรมันเป็นเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับที่ 5 ของโลก แต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลที่ได้ถูกแก้ไขได้ถูกรายงานแสดงโชว์ว่ารัสเซียได้แซงญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับในปี 2021 นับตั้งแต่การบุกรุกรานยูเครนนะครับของปูตินตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐได้ใช้การคว่ำบาตรที่รุนแรงต่างๆต่อรัสเซีย นอกเหนือไปจากนี้นะครับทรัพย์สินของรัสเซียมูลค่า 3 แสนล้านดอลลาร์นะครับที่ถูกเก็บรักษาอยู่ต่างประเทศได้ถูกยึดแช่แข็งไว้โดยพวกตะวันตก แม้การคว่ำบาตรต่างๆนะครับ GDP ของรัสเซียได้ถูกรายงานได้เติบโตขึ้นราว 3.6% ในปี 2023 เศรษฐกิจของรัสเซียนะครับกำลังเติบโตขึ้นท่ามกลางสงครามและการคว่ำบาตรนะครับได้อย่างไรกัน รัสเซียนะครับยังคงเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่2ของโลกแม้ว่ามีคำสั่งนะครับของตะวันตกที่จะขัดขวางพวกเขาในขณะที่การใช้จ่ายสาธารณะนะครับของรัสเซียได้พุ่งสูงขึ้นที่จะสนับสนุน ความพยายามสงครามนั้นนะครับกำลังส่งเสริม GDP ของพวกเขา อุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องยังได้อยู่ในการ ขึ้นนะครับนะแบบ ยังอยู่ในการขับนะแบบเกินพิกัดนะที่จะผลิตบรรดาอาวุธต่างๆเป็นต้นนะธนาคารกลางของรัสเซียนะกำลังพิมพ์เงินเพิ่มมากขึ้นนะที่จะให้ทุนค่าใช้จ่ายและค่าชดเชยต่างๆทางการทหาร เงินเฟ้อยังคงเป็นหนึ่งความท้าทายใหญ่ของธนาคารกลางรัสเซียนะครับ ก็ได้ถูกรายงานนะครับว่าได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่างๆรูเบิลของรัสเซียนะครับได้ถูกรายงานไว้ได้สูญเสียมูลค่านะครับไปราว1ใน3ของมันนะครับต่อดอลลาร์ในปี 2023 นะครับมันข่าวแปล ต่างประเทศชิ้นนี้นะครับมันก็เป็นการแสดงให้เห็นนะว่าในช่วงสงคราม2ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่ารัสเซียนะครับจะถูกการคว่ำบาตรต่างๆนะถูกการสกัดเตะตัดขาต่างๆเนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจรัสเซียนะครับยังเติบโตอยู่ ก็ตามข่าวก็สงสัยนะครับว่าเติบโตได้ไงก็มาจากนะเหตุปัจจัยก็คือว่ารัสเซียยังคงครองนะครับเป็น ผู้ส่งออกน้ำมันดิบนะรายใหญ่อันดับที่2ของโลกอยู่ยังไม่ได้สูญเสียนะความสามารถตรงนี้ไปนะครับ รวมถึงก็มีการใช้จ่ายในการผลิตอาวุธนะครับทำให้รัสเซียเนี่ยซึ่งเป็นผู้ส่งออกอาวุธอยู่แล้วก็เร่งอุตสาหกรรมนะการผลิตอาวุธนะครับก็ผลิตแทบไม่ทันนะก็เรียกว่า 24/7 นะผลิตกัน 24 ชั่วโมง 7 วันทีเดียวนะครับก็งานล้นมือก็ทำให้เศรษฐกิจรัสเซียโตขึ้นนะครับตอนนี้ โตแซงนะทั้งเยอรมันทั้ง ญี่ปุ่นไปแล้วนะตอนนี้ก็ขึ้นมาใหญ่สุดเป็นอันดับที่ 4 ในโลกนะครับก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมองว่ารัสเซียมีการเตรียมการมาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเอาลงง่ายๆนะแล้วก็สำคัญคือมีคู่พันธมิตรที่สำคัญคือจีนอินเดียแล้วก็คู่หุ้นส่วนใน BRICS นะครับที่หนุนอยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ